ในเรื่องของการเบิกชดเชยเงินสดย่อยนะคะ คุณเห็นแล้วเนอะเรื่องของการตั้งมาก่อนนะ ตั้งวงเงินใช่ไหมคะ เบิกชดเบิกจ่ายนะคะต่อมาเป็นการเบิกชดเชย การเบิกชดเชยเนี่ยนะคะ ประเด็นมันก็คือต้องรวบรวมสรุปมาก่อน อืมรวบรวมสรุปมาก่อนเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาใช้ตังค์ไปเท่าไหร่ ขอขึ้นรายละเอียดการเบิกชดเชยเงินสดย่อยสักนิดนึงนะคะ อืม แบบนี้ได้เลยเห็นไหมคะ ตอนแรกเนี่ยนะคะ รายการของการเบิกชดเชยเงินสดย่อยก็จะไล่เรียงมาเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดวันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้ไล่เรียงมาแล้วค่ะ จาก หมื่น บาทนะคะ ตอนนี้เหลือ พันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ดังนั้นน่ะการทำเบิกชดเชยเนี่ยนะคะ มันก็คือต้องไปชี้แจงก่อนว่าน้องที่ดูแลเงินสดย่อย ต้องต้องไปชี้แจงให้กับหัวหน้า เป็นการเงินหรือเป็นบัญชีหรือเป็นเจ้าของทราบว่าเงินที่หนูถือในมือนะคะพี่หนูใช้จ่ายเหล่านี้ไปนะคะพี่เสร็จแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ ตอนนี้เหลือพันกว่าบาทนะคะพี่จุดการตั้งเบิกก็มีเช่น ทุกวันจันทร์ต้องตั้งเบิกแหละ หรือพอมันใกล้หมดต้องรีบตั้งเบิกแหละสำหรับกรดก็คือจะให้ทุกวันจันทร์มีการตั้งเบิกอย่างที่เคยเล่าไปนะคะ ประเด็นเลยก็คือว่าเราเห็นแล้วเหลือพันเจ็ดแปลว่าการเติมเงินสดย่อยจะมี สอง ประเภท